สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะวันนี้แล้วก็มาอยู่ใน Zombie Uprising เช่นเคยนะก็ไม่ได้อัดมาประมาณเกือบอาทิตย์นะก็วันนี้นะฮะ Zombie Uprising ก็ได้มีอัปเดตใหม่มานะซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นอัปเดตใหญ่ของแมปนี้เลยนะวันนี้เราก็เลยจะมาเล่ากันนะฮะว่าเขาอัปเดตอะไรมาบ้างแล้วก็มาลองเล่นอัปเดตใหม่ให้ดูกันนะก็อย่างแรกเลยนะฮะสิ่งที่อัปเดตมานะก็คือตอนนี้นะฮะ Battlepass ซีซั่นใหม่ก็มาแล้วนะฮะเป็น Battlepass ซีซั่น7นะซึ่งถามว่า Battlepass มันคืออะไรสำหรับคนที่ไม่รู้นะฮะมันคือภารกิจที่ให้คุณทำได้นะเนี่ยมันจะมีภารกิจให้คุณทำอยู่แบบนี้นะถ้าเกิดคุณทำสำเร็จนะฮะคุณก็จะได้เลเวลของ Battlepass มานะยิ่ง Battlepass คุณอัพเลเวลเยอะมากเท่าไหร่คุณก็จะปลดล็อกของรางวัลตามนี้เลยนะฮะสำหรับสายฟรีคือได้แค่ไอ้สีดำๆนะแต่ไอ้สีทองเนี่ยจะต้องเป็นสายเติมเท่านั้นนะซึ่ง Battlepass ซีซั่นนี้นะฮะสำหรับสายฟรีนะถ้าเกิดเราไปถึงเลเวล25นะฮะเราจะได้ตัวของปืนอีเวนต์มาก็คือมาคารอฟนะถ้าเกิดคุณเป็นสายเติมนะฮะเวล40ของ Battle Pass นะคุณจะได้บาซูก้ามาก็จะเป็นปืนระเบิดและใครมันลมนักหนาวะนะผมได้ยินเสียงลมโคตรบ่อยเลยแล้วก็สุดท้ายนะฮะถ้าเกิดเลเวล65จะได้ปืนที่มีชื่อว่า M14 มาแล้วก็นอกจากที่เขาจะเพิ่มปืนที่ได้จาก Battle Pass แล้วนะเขาก็เพิ่มปืนใหม่ของ Tier 11มาด้วยนะน่าจะใช่ก็อันนี้นะฮะเป็นปืนใหม่ของ Tier 11นะก็คือเป็นปืน M95 นะเป็นประเภท Sniper Rifle ซึ่งเขาน่าจะเขียน DPS ผิดนะปกติเนี่ยพวกปืน Tier 11นะฮะมันควรจะแบบมี DPS ประมาณ408ใช่ไหมแต่อันนี้มันเหลือแค่แบบ176เนี่ยคือน่าจะเขียนผิดนะถ้าเกิดเขียนถูกนี่คือแบบมันน่าจะเป็นปืนที่กากมากกันแหละแล้วเขาก็ปรับปรุงแอนิเมชันบางส่วนนะคือทำให้กระสุนเนี่ยมันค่อนข้างชัดเจนขึ้นแล้วก็ทำแอนิเมชันบางอย่างให้มัน smooth ขึ้นนะฮะแบบว่าหลังจากที่คุณปาระเบิดไปแล้วเนี่ยแล้วคุณกลับมาถือปืนเนี่ยแอนิเมชันมันก็จะ smooth กว่าเดิมประมาณนั้นนะฮะแต่ว่าคลิปนี้ไม่น่าจะพูดถึงแอนิเมชันนะถามว่าทำไมก็คืออัปเดตนี้นะมันมีอีกหนึ่งสิ่งที่ค่อนข้างที่จะสำคัญมากๆสำหรับคนเล่นในมือถือนะก็คือปกติเนี่ยคนเล่นในมือถือนะฮะจะค่อนข้างเสียเปรียบคนเล่นในคอมนะตรงที่คนเล่นในคอมเนี่ยสามารถจะซูมกล้องออกมาได้และทำให้เขาแบบเห็นรอบตัวเลยใช่ไหมแต่ว่าวันนี้นะฮะมือถือก็ได้แบบลบข้อด้อยตรงนั้นไปพอสมควรนะฮะก็คือมีอัปเดตใหม่มาทำให้ตอนนี้นะฮะคนเล่นในมือถือสามารถปรับมุมกล้องได้นะฮะสามารถปรับจาก first person กลายเป็น third person ได้นะก็จะเป็นมุมกล้องที่มันจะตามหลังผู้เล่นแทนนะทำให้เราจะมองเห็นอะไรได้ง่ายขึ้นวันนี้ก็เลยจะมาเล่นให้ดูนะว่ามุมกล้องแบบนี้เนี่ยมันช่วยเราได้เยอะแค่ไหนนะและนี่ก็คือทั้งหมดของอัปเดตนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้นะก็คือหลักๆเนี่ยเป็นการเพิ่ม Battle Pass แล้วก็เพิ่มมุมกล้องใหม่สำหรับมือถือนะเอาล่ะไปเลยดีกว่านะก็อันนี้เราอยู่ในโหมด Apocalypse แล้วก็ผมจะใช้เป็นปืนของ MG42 นะเป็นปืนที่เสียงยิงมันค่อนข้างจะหนักแน่นมากเลยแล้วก็ไปลุยกันนะฮะหวัดดี นี่เนี่ยยิงเข้าไปเลยเนี่ยมุมมองนี้นะฮะมาทำให้เราแบบมองเห็นอะไรได้ง่ายขึ้นมากเลยนะ หวัดดีซอมบี้ โอเคข้างหลังมีไหมไม่มี อาจจะเสียงดังหน่อยนะผมใช้โปรแกรมอัดที่มันเบาเสียงไม่ได้ เสียงเกมมาแค่ไหนก็เบาก็ดังแค่นั้นเลยนะ ยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงเข้าไปข้างหลังมีไหมไม่มีไม่มีเนี่ยเราสามารถแบบมีทัศนวิสัยเนี่ยที่ดีขึ้นมากๆเลยนะ โอเค โอเคซอมบี้อยู่นู่น เพื่อนมาแล้วมันเป็น wave แรกๆก็เอ้ย นึกว่าเพื่อนจะฆ่าเพื่อนหนีเฉยเลย เพื่อนเพื่อนเพื่อนข้างหลังข้างหลังข้างหลังโอ้ยแล้วก็มองไม่เห็นคือมันจะด้อยกว่าในคอมนิดนึงนะก็คือในคอมเนี่ยมันกว้างกว่านี้นะ แต่ก็ยังถือว่าดีกว่าไม่มีนะในมือถือเนี่ยก็ยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงเข้าไป ถอยถอยถอยยิงแล้วถอยยิงแล้วถอยแล้วก็ โดดข้ามไป MGL ปืนระเบิดยิงเข้าไป แล้วก็ MG42 ต่อ นี่ ไหนดูซิข้างชั้นล่างมีอะไรไหมไม่มีใครไปเติมไอ้เสาคริสตัลเลยเนี่ยทุกคนมัวแต่แบบยุ่งกับไอ้ตรงนี้ ข้างหลังมีไหมโอเคไม่มีเพื่อน cover <laughs> ไม่มีก็บ้าแล้ว โอเค มันอาจจะไม่มันเท่า FPS นะก็คือ FPS เนี่ยคุณจะเห็นเลยว่ากระสุนเห็นปืนแบบค่อนข้างชัดเจนกว่าแต่ว่าถ้าเกิดคุณจะเอาแบบ เอา skill play เนี่ยคือแบบเล่นเก่งๆอ่ะคุณก็ควรจะใช้มุมมองนี้นะมันดีมากเลย โอ้เรียบร้อย ที่เหลือให้เพื่อนจัดการแล้วกันนะ แต่ว่ามุมกล้องแบบนี้นะฮะในมือถือนะมันจะมีข้อเสียอยู่ก็คือถ้าเกิดคุณแบบเนี่ยถ้าเกิดคุณหันเข้ากำแพงแบบเนี้ยมันจะกล้องมันจะทะลุเข้าไปในกำแพงนะฮะและถามว่ามันทำไมนะก็คือมันทำให้ระบบ auto fire ของเราเนี่ยมันเจ๊งนะฮะคือถ้าเกิดซอมบี้มาอยู่ข้างหน้าเราแบบเนี้ย แล้วถ้าเกิดเราถอยเข้าแบบเนี้ยปืนเราจะไม่ยิงนะฮะเพราะมันถือว่ามันติดกำแพงอยู่นะนี่ก็คือสิ่งที่มันเป็นข้อเสียนิดนึงนะ น่าจะอยู่นู่นนะ fire rate มีอะไรไหมแถวนี้โอเคมี <laughs> มุมมองแบบโคตรได้เปรียบอ่ะ โอ้อันนี้ insta kill ยิงเข้าไป ไม่มีอ่ะ มันอยู่ไหนวะที่ซื้อ fire rate ผมลืมไปแล้ว อุ้ยอุ้ยเนี่ยฮะคือถ้าเกิดเราจะมองเห็นตัวที่มันจะเข้าหลังเรานะมันก็ต้องแบบอยู่ใกล้มากซึ่งเราอาจจะลงไม่ทันแล้วนะฮะมันไม่ได้ซูมไกลขนาดนั้นนะ แต่มันก็ถือว่ายังดีกว่าไม่มีนะคือถ้าเกิดตอนไม่มีนี่คือแบบโดนเข้าหลังแบบ 100% นะฮะอันนี้ยังพอรู้ตัวล่วงหน้านิดนึง แล้วอยู่ไหนเนี่ยสรุปเนี่ยผมหาที่ buff fire rate ไม่เจอแล้วเพื่อนทำไมปืนเพื่อนเบาจังอะเมื่อกี้เพื่อนยิงเหรอดูไม่เข้าเลย จัดการจัดการ เมื่อกี้ผมเห็นแล้วว่ามันเข้าหลังผมโอเค จัดการหมด เรียบร้อย อ๋อแล้วก็เสาวิญญาณเสาแรกเต็มแล้ว ดันเข้าไปสิเพื่อนมันมีเสาวิญญาณสีฟ้าอยู่ข้างในเนี่ยดันเข้าไปเลย โอเคหวัดดีซอมบี้ทั้งหลายตายซะอุ้ยนึกว่าตายหมดแล้วนะเมื่อกี้เข้าหลังเฉย ยิงเข้าไปยิงเข้าไปจัดการจัดการเติมเสา วิญญาณตึงๆโอ้กระสุนหมด ใจเย็นเพื่อนโอเค โอเครีบซื้อแล้วก็รีบไปโอ้ย เดี๋ยวเติมเสาวิญญาณสีเขียวดีกว่านะ โอ้เพื่อนฆ่าอยู่ข้างบน อ้าวเพื่อนล้มไปแล้ว โอ้โหเยอะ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 ลงมาก่อน เนี่ยปืน MG42 มันโคตรแบบมันโคตรสะใจอะเวลาที่แบบมันได้ fire rate มาแล้วอะ fire rate 33%อะ โอเคสวัสดีเพื่อนเรามาชุบแล้วเพื่อนก็นิ่งเกิน โอเคหนี เพื่อน AFK นะเนี่ย ไม่ขยับเลย ไม่ไหวติง เพื่อนออกไปแล้วเหรอไม่เห็น mark บนหัวแล้ว สวัสดีเพื่อน เนี่ยผมค่อนข้างชอบนะมุมมองนี้คือแบบมันดูแบบมันดูมองเห็นกว้างดีนะ เอาแล้วเมื่อกี้ผมไม่โดนตีได้ไงวะเนี่ย ผมแบบค่อนข้างเมาๆนะ แล้วตอนนี้ผมจะตายแล้วดูเลือดผม ค่อนข้างจะเริ่มเสียเปรียบนะพอไปอยู่ใกล้ๆกำแพงเนี่ย โอเคหนีก่อนหนีก่อน max ammo ผมขอฆ่าให้หมดเลยแล้วกันนะผมไม่สนเพื่อนแล้วเพื่อนแบบมันล้มรัวๆเลย สนก็ได้เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ชุบอาจจะตายนะ แถวนี้มันจะมีซอมบี้มาเพิ่มไหมเนี่ยมันเหลือแค่13ตัวน่าจะไม่มีแล้วมั้งน่าจะอยู่แถวแถวเพื่อนแล้วล่ะ โอเคก็เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนดีกว่า โอ้เพื่อนปืนแบบปืนอย่างเบาอ่ะเพื่อน โอเคเรียบร้อยหมดเข้าสู่เว็บบอลนะแต่ว่าคลิปนี้ไม่ใช่คลิป gameplay นะครับเป็นแค่คลิปแบบว่ามาเล่นอัปเดตใหม่ให้ดูนะก็คือเป็นมุมมองบุคคลที่3นะโอเคเป็นว่าเป็นประมาณด้วยกันสำหรับคลิปในวันนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นอัปเดตที่ดีมากๆสำหรับในมือถือนะแล้วก็ในคอมนะฮะรู้สึกว่า patch นี้มันจะมี2มุมกล้องให้เลือกนะในคอมอ่ะก็คือจะมีแบบมุมกล้องเดิมก็คือซูมแบบ360องศากับเป็นแบบนี้แหละแต่ว่าเป็นในคอมนะโอเคก็สวัสดีลาไปก่อนแล้วกันบ๊ายบายฮะ